มาสักทีฮะ NBA เฮ้ย NBA ฮะ 2K25 นะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel pepperz นะครับผม สักทีนะผมบอกตามตรงผมยังอึ้งอยู่เพราะว่าตอนที่เข้าเกมวันนี้ฮะผมเห็นว่า save นี้ My Career นี้นะครับผม เข้าครั้งล่าสุดคือธันวาคมปีที่แล้วฮะคือผมไม่ได้จับตัวนี้มา 3 เดือนเลย แต่ปัญหาคือที่เราค้างกันไว้นะฮะ มันคือ All Star Game ฮะซึ่งใจผมอะยังไม่อยากไปเล่น All Star Game เว้ย <laughs> คือใจผมอะอยากเล่นเกมวอร์มสักหน่อยก่อนนะ หรือไม่อย่างนั้นก็คือก็อาจจะไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าอย่าลืมนะเราจะมีเกมRising Star ก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปเจอกับ Dunk Contest แล้วเราก็มี Three Point Contest ด้วยนะ ซึ่งไม่รู้จะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ผมเคลม reward ไม่ได้เนี่ย ผมไปหมุนวงล้อไม่ได้สักทีเนี่ย ไม่งั้นเราอาจจะไปวอร์มที่สนามซ้อมกันนิดหน่อยนะครับผมแล้วเราน่าจะมาเล่นตัว All Star กับ Rising Star เลยแล้วกันนะฮะ ไม่ให้เงินกูหน่อยเลยที่ผมเคยอ่านมาเนี่ยคือตามความจริงแล้วเนี่ยไอสนามซ้อมตรงนี้เอาจริงๆมันช่วยเราด้วยนะ คือเหมือนเขาบอกว่าแบบ คุณจะมาวัดเรื่องการชูตจากตรงนี้จริงๆไม่ได้นะ เพราะเหมือนมันจะช่วยเรานะ ผมก็อ้าวชิบหายแล้วกูซ้อมตรงนี้ตั้งนาน เดี๋ยวแบ็คออกมาสวยๆ โอเคโอเคโอเค คือบอกตามตรงว่า overall ตัวเราโหดมากฮะแต่ว่าอาจจะหวังพึ่งอะไรไม่ได้เยอะฮะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เล่นนานจัดฮะแต่ก็อยากได้ท่าพวกนี้อยู่นะเนี่ยจับชูตฮะ เพราะว่าโอกาสที่เราจะแบบเลี้ยงๆๆแล้วให้มัน ankle breaker มันก็ ไม่ค่อยมีเนาะเนี่ยเราต้องแบบหลุดออกมาแบบเลี้ยงมายิงอย่างเงี้ยให้ได้ฮะแต่ก็อย่างที่เห็นนะเหมือนเราน่าจะโหดสุดในนี้เลยนะรองลงมาเป็นอเล็กซานะแล้วก็ลิซาเชอร์ซึ่ง overall คือ 75 กันหมดเลย คือเราไปไกลแล้วนะ นี่คือ overall เราเท่าลูก้าดอนชิกด้วยซ้ำ นะซึ่งแน่นอนนะใน save นี้ก็ยังอยู่ดาลัสอยู่นะครับผมค่อนข้างเศร้านิดนึงปัญหาอ๋ออันนี้ Three Point Contest เนาะโอ้โหกระตุกมากจะบ้าโอเคฮะ Rising Star เนาะมีอะไรหรือเปล่าที่เราต้องทำนะฮะ ไม่น่ามีนะโอ้แต่โหกระตุกสุดยอดเลยว่ะเกมนี้แม่งไปดีกว่าฮะลุยเลยดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงฮะ Rising Star เรา นี่ฮะโอ้แล้วตัดมาอย่าง นี้น่าเกลียด
Welcome to the NBA Rising Stars Challenge, a game that has become such a special part of All-Star festivities.
น่าเกลียดมากอันนี้น่าเกลียดจริงอะ ไม่มี cutscene ไม่มีอะไรให้กูเลยฮะ โอ้โหอันนี้
And that's really because it always provides these young players are.
แย่จริงว่ะเกมนี้ โทษทีน้อง
Exactly. I mean, nobody's going to get on top of you
เออรี่ แม่
if you go behind your back or you try something out of the ordinary.
จังหวะไม่ได้แย่นะ เมื่อกี้เพราะผมว่าผมก็โล่งอะ
Is bright. And for me, this is always one of the best weeks of the year.
ทำอะไร โอ้ บักห่า
So much fun.
And we talked about the matchup against Scoot Henderson. You told me Scoot is an extremely talented player.
โทษทีน้องพี่ส่งโอ้ยส่งผิด ตัว เอ้ยเฟก
He's already somebody you have to game plan for with his scoring and playmaking.
โอ้โหไม่ได้วะ เฮ้ยตัวเราเหนื่อย แล้วแล้วเพื่อนโล่งๆบูเซ ลิเรียบร้อยฮะ
This is a guy with super
Of the big game with the added element of introducing some of the great young
ขอดังแล้วกันนะจ๊ะเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยอะ กู คือผมว่าเรา
Are always better than a layup.
ได้ไปไม่น่า work เท่าไหร่
So,
แล้วโดนเปลี่ยนออกเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ ผมตั้งเวลาน้อยไปวะ 5 นาทีเอง ผมน่าจะลืมปรับเวลากลับคืนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมนั่งปั่นตัวละครตัวนี้ ผมปั่นใช้เวลาแค่ 5 นาทีต่อ quarter ครับ
The board.
เฮ้ย ไปเร็ว เฮ้ย
MP with it.
ไอ้
George picks him up.
โล่งๆฮะ วิล เลียม
Nobody near Williams.
โอ้โห อันนี้มันผมว่ามันโทษผมไม่ได้นะ
Offline with his three. Second against MP.
<laughs> Pick and roll กันนิดหน่อยอ่ะ
5 to shoot.
โอ้โห เล่นกันสวยมาก เอ้า แล้ว โอ้โหเจอเรากัน
The shot by Thompson, no good.
ไปอ่ะ ถือว่าช่วยอยู่ ตอน แรกเกือบโดนตีฟาว
And here are the rookies.
ออก มาหาบูเซลี่
In the second quarter, they've given up just 3 points.
ชูดเลยอ่ะนี่ไง assist กูมาแล้วฮะ
Buzelis' shot is good.
แม่ เมื่อกี้จะขอคืนด้วยแม่งชูด
Smart pass there.
เลย
Outside, George over MP.
ทำอะไร ปะโท
The shot by George, no good.
ไอ้ นี่
MP outside.
โทษทีน้อง โอ้โห โอ้ย
MP, the triple is down.
เกมยังช่วยขอบคุณครับ
Looking for an opening.
ส่งกันสวยแต่ว่าโดนตัดนะทีมเราเล่นกันกันดีเว้ยแต่ผมรอส่งขวา
George with the steal.
โล่งๆอะดิลลิงแฮมชูสิ
MP with the bounce pass.
เฮ้ย มึงจะเข้า ทำไม
Dillingham wide open, and he fires.
โอเค กูผิด เองแหละ กูกลัวได้มึงเข้าแหละ
And it's off from three-point range.
ถ้างั้นนะ
Excitement comes out onto the court.
เวมบี้ยะ 1-1 fadeaway เฉย
Sora out there with Buzelis. Then there's Risacher.
ปะโถทำอะไรของมึงเนี่ย
Then it's MP.
ดูไว้น้อง เล่นใครดีวะ
And it's Dillingham in at the two guard.
เฮ้ย
That's who's in the game for the rookies.
โห โอ้โห หลุดโล่งๆ
The drive by MP.
ก็เจอ หน่อย ขอสักหน่อยไว้ขอ moment นิดนึง
And M. And a wide open look for MP.
เอาลง เฉย โอ้โห excellent โตดูไว้
And they wasted no time getting those 3 points.
น้อง แม่
Inside,
กูว่าแล้วมึงต้องส่งเวมบี้
Wembanyama.
โอ้ แต่กูทำอะไรไม่ได้วะ เพื่อน <laughs> กู
Well-timed pass, and he goes straight to the bucket for the layup.
ได้แค่ยืนชูมือโง่ๆมันยังไม่ถึงตัวมันได้
8 points for big one by Dillingham.
ซ้ำอ่ะ เจอกูยูโรไปน้อง
Here's MP.
นี่
MP attacking the open floor.
ไม่เหมือน ยูโรเท่าไหร่เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
Be playing in this game because as far as a first or second year player goes,
อ้าวหลุด โอ้โห ไม่ เขียวฮะแต่ได้อยู่ โอ้ยดีไปมึงพักผ่อนเลยกู
he's about as impactful.
<laughs> แจ๊บหนึ่งที
MP deciding where to go with it. The shot.
อ้าวโดนก็เรียบร้อยดีน้องปะโท
It's good only a few seconds into the shot clock.
แต่ 2 แต้มว่ะเมื่อกี้ฮะ
Lively, and it's Podziemski in at the two spot.
มา หลุดแล้วน้อง นี่ไง
He throws it down hard.
ปะโท
Knocked away.
เอาดิลิงแฮมมึงกากมากโอ้โห
George with the ball. Henderson defending.
แจ๊บไปหนึ่งทีเรียบร้อยจ้ะ
And here's MP for three.
โทษทีน้อง โอ้
Cans it from downtown.
ยมันไม่เขียวให้เวอร์มันไม่เขียว ให้อ่ะ
MP's got 9, making a big lead even bigger.
เฮ้ย
And you got to jump at this chance.
อ้าวกูหลุด โอ้โห มันวาร์ปเลยอ่ะเชี่ย
My goodness.
โกงจัดฮะโอ้โห
With the game firmly.
อะไร โอ้โธ
And, you know, until that final buzzer sounds, I mean, you've got to treat every possession like it's crucial.
โอ้โห กูอีกแล้ว กูอีกแล้วดิ 3-4 วิ เอ้าได้พักอีกปะโถให้จะให้เล่นหน่อยวะเฮ้ยใจร้ายมาก โอเค
Are going to give us years of excitement to come.
เกมนี้ถือว่าทำได้ปาน กลางอะผมว่า
The future of the NBA is looking very bright with these guys, Kevin.
พอใจกับผลงานอยู่ตอนแรก ผมกลัวว่าผมจะเล่นห่วยจัดเลยอะ แต่ต้องเข้าใจว่าทีมที่เจอมันไม่ได้โหดมากฮะถ้าเป็น
Terrific young players. It sure is. You're right, Greg. And
All Star ก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งแต่มันจะไม่มีแบบ cutscene อะไรเลยเหรอวะโอ้โห
this really was a fun contest. Enjoyed it as much as we have. Thanks so much for joining us.
มัน fail มากเลยผมบอกตรงว่าหลังๆมานี้คือแบบเกมแม่งแบบว่าหลายเกมเลยนะทั้ง
For Greg Anthony and Clark Kellogg, I'm Kevin Harlan. We'll see you again next time.
FC 25 ทั้ง NBA ฮะคือมันค่อนข้าง fail พอสมควรว่ะโอเคแต่เราเหลือ Team Fight Contest ก่อนนะก่อนที่จะไปเจอกับ All Star Game นะ อย่าบอกนะว่าเราเริ่มคนแรก <laughs> มานี่แล็กผมเอาแล็กท้ายแล้วกันว่ะผมไม่มั่นใจเลยฮะ เอ้ยแล็กสีดีกว่า ก็คือเป็นแล็กที่จะเป็นแบบมันนี่บอลล้วนๆโอเค โอเค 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 ไม่แย่ไม่แย่ โอ้โหเลฟเลยเว้ย โอเค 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 เอเซเลนโตได้อยู่วะ โอ้ยโอ้พลาดลูกนี้แย่เลย โอ้เร็วหมดเลย โอเค มานิบอลจ้า อุ้ยเลดิ นี่ภาพโอ้โห โอเค โอ้ย โอ้โหภาพหมดเลยวะเฮ้ย มานี่แลกกู โอ้โห20 แต้มฮะ ไม่ work ว่ะเฮ้ยมาดูเคทอมสันดีกว่าแต่ผมว่าเรากดข้ามไปเลยก็ได้นะคือจะมาดูว่าจบกันเนี่ยจะได้กันกี่แต้มนะฮะ18 แต้มโอเคเราดีกว่าเคทอมสันด้วยซ้ำฮะตอนแรกรู้สึกว่ามันแย่ไปหน่อยแต่ผมว่าเราอาจจะได้เยอะเพราะเราได้ money ball ค่อนข้างเยอะนะ แต่ไอ้แล็ก <laughs> ไอ้แล็กที่เป็น money ball ล้วนๆเนี่ยดันไม่ได้เลยเนี่ยเซ็งมากโอ้20เหมือนกันว่ะแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดฮะโอเคโอเคมาดูลูก้าดีกว่าโอ้โหเห็นร่างแมฟแล้วแบบเห็นแล้วอยากจะร้องไห้เลยวะมึงไปเลเกอร์ได้ยังไงวะโอ้โห24เชี่ยลูก้าวะเฮ้ยผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบรอบเดียวจบหรือว่าแบบมีเข้ารอบด้วยนะมาดอนเวนมิเชลฮะ17โอเคฮะโอเคโอเคมีบัดดี้ฮิลด้วยเว้ยบัดดี้ฮิลน่าจะได้สักคงไม่เกิน20หรอก 16 เลยว่ะเชียร์บัดดี้ฮิลกูโอเคโอเคเข้ารอบอยู่มา โฟกัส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 แลก3เลยแล้วกันโอเค ขอเล่นเงียบๆดีกว่าวะ มาดิบอลจ้าโอเค โอเคสวยงาม อุ้ย อุ้ยโอ้โหอะไรขนาดนั้น โอ้โหเลดิกู ชิบหายละ โอเคพอได้อยู่ โอ้ย โอเคฮะสุดยอดโอเคโอเค3ลูก โอ้โหเลดอีกแล้วแม่งเอ้ย โอ้เลทหมดเลยว่ะ โอเคหมดเวลาทำไหมเนี่ยชิบหายแล้วผมยิงไม่ทัน โอ้โหไม่ทันลูกสุดท้าย20อีกแล้วอ่ะก็พอรับได้นะ คือผมว่าต้องห้ามต่ำกว่า20อ่ะไม่งั้นจบอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่าอ่ะหรือว่า แบบมันจะมีต่ออีกไหมแบบรอบ final คู่แข่งกันอ๋อไฟนี้ final round อ่ะชิบหายแล้วผมว่าจบแล้วว่ะ <laughs> 20เท่ากันอีกโอ้ยโหมันได้ deep zone นะคือถ้าลูก้าเกิน20ก็จบเลยลูก้าชนะเลยเอ้า20เท่าโอ้โห3คนยังไงวะเนี่ยยังไงเอ่ย โอ้โหต้องแข่งอีกรอบโอเคฮะโอกาสสุดท้ายขอร้องมึงใจเย็นๆแต่เราต้องยิงเร็วกว่านี้นิดนึงฮะเราจะมายืนค้างไม่ได้เลข3มาแหละ เอาใหม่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 